สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำที่ 20 มีนาคม 2568 แจก Wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อน วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 21:06 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 20 ในวันนี้คือคำว่า เทศกาล การบอกโค้ดอั่งเปาบอกเวลา โค้ดอั่งเปาในแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน ส่วนเวลาในบางครั้งเวลาอาจจะเดียวกันกับวันก่อนก็ได้ แต่ว่าคือโค้ดมันไม่เหมือนเดิมแน่ๆ เพราะว่าไม่สามารถสร้างโค้ดได้ไม่สามารถสร้างโค้ดซ้ำได้ ส่วนการรับก็เหมือนเดิมนะคะ ให้แอดไลน์เข้าไป ID Line ตามรูปที่ขึ้นไว้ให้ด้านข้าง ส่วนคนที่ไม่ดูแล้วมีคำถามมีปัญหาตลอดเลยว่าต้องทำยังไงจะต้องรับอะไรยังไงก็ไม่รู้นะ พี่ก็ไม่รู้จะบอกยังไง เพราะว่าพี่ถือว่าพี่ก็อธิบายไปพอสมควรแล้ว ถ้าเราแบบฟังไม่รู้เรื่องอ่านคำอธิบายใต้คลิปจ้ะคำอธิบายใต้คลิปพี่มีเขียนบอกนะว่าคุณจะต้องทำยังไง อันนั้นน่ะเข้าใจแน่ๆอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก Wallet ฟรีในวันนี้ ใครชอบฝากกดติดตามช่องไว้นะคะ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไว้ได้นะคะ